โอเคค่ะ อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึง เอาเลย พร้อมค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เป็น
ค่ะ
แถลงข่าวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้เป็น ฤกษ์ยามงามดี เปิดตัว <laughs> อย่างเป็นทางการค่ะพรีเซนเตอร์ของ Mami คู่ใหม่นะคะ ก็สำหรับคุณพาเวลก็จะเป็นตัวกันแดด Sun Blue Day Cream SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ
ครับ
แล้วก็ของคุณภูก็จะเป็นตัว Perfect Portrait Serum ค่ะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่จากแบรนด์ Mami เลย
การร่วมงานกับน้องๆเป็นยังไงบ้างคะทำไมถึงแบบ
นี้เจอกันครั้งที่สองเนาะครั้งแรกเราเจอกันตอน
ทั้งสอง
สองครับ
ที่ไป shooting กันก็ทั้งสองท่านน่ารักมากค่ะแล้วก็
โอ้ขอบคุณครับ
<laughs>
แบบทำเพราะวันนั้นที่ไป shooting กันเราเจอกันตั้งแต่เช้าเลยทั้งสองท่านก็แบบ
อ่า
professional มากๆแบบดูว่าง่วงแต่ว่าดูว่าง่วงแต่ว่าเขาก็แบบ
ดูออก
<laughs> ทำเต็มที่ก็รู้สึกว่าประทับใจค่ะใช่
ทำไมถึงเป็นน้องสองคนนี้คะ
ก็ครั้งแรกเลยที่เจอเขาก็ได้มีโอกาสไปร่วมงาน EP 1ก็เลยไปเห็นใช่ใช่แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะสองคนนี้แบบหน้าตาน่ารักดูดีมาก
อ่า first premiere
แล้วก็มีกระแสตอบรับค่อนข้างดีค่ะ เพราะเห็นเขาสองคนอะติดเทรนด์ทวิตเตอร์บ่อยมาก แล้วก็เลยแบบน่าจะมานะคู่นี้ แล้วก็พอได้เจออะค่ะ ก็รู้สึกว่า มีความตั้งใจทำงานและตัวเขาทั้งสองท่านนะคะก็มีความเหมาะสมที่แบบ เหมาะกับสกินแคร์มากๆ เพราะว่าดูสะอาดดู clean แล้วก็ดูเป็นคนที่แบบดูแลตัวเองได้ดีก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะกับผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ
กลุ่มเป้าหมาย
กลุ่มเป้าหมาย
เป้าหมายก็อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เลย แล้วก็อยากจะลองขยายกลุ่มเป้าหมายดูด้วยให้เข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้นอย่างตัวเซรั่มอะค่ะ เราก่อนหน้านี้เราจะมีแยกเป็นสูตรๆเนาะ3สูตร4สูตร แล้วก็อย่างพอเป็นตัวใหม่อะค่ะ เราก็จะรวบรวมผลิต คุณสมบัติหลายๆอย่างเข้ามาไว้ในขวดเดียวให้รู้สึกว่าใช้ได้รวดเร็วและได้ง่ายยิ่งขึ้น ก็อยากจะ กลุ่มเป้าหมายก็อยากจะให้เป็นกลุ่มลูกค้าที่รู้สึกว่า ดูแลตัวเองได้อย่างครบครันอาจจะเป็นวัยทำงานที่ช่วงนี้อาจจะต้องใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบอย่างนี้ แล้วก็อย่างครีมกันแดดค่ะ เป็นสิ่งที่เราต้องใช้อยู่แล้ว แล้วก็เราก็ใส่บำรุงเข้าไปด้วย ก็กลุ่มเป้าหมายก็อยากให้เขาเป็นกลุ่มทำงานนักศึกษาหรือแม้แต่น้องๆที่อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลตัวเองเท่าไหร่ มีข้อจำกัดในด้านเวลาก็อยากจะโฟกัสกลุ่มนี้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
น้องๆล่ะคะในฐานะพรีเซนเตอร์คู่ล่าสุดรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ อย่างแรกเลยก็รู้สึกยินดีมากๆที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Mami นะครับ เพราะว่าเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกของพวกเราด้วยเป็น
โอ้เท่มากงานยิ่งใหญ่ครั้งแรก
งานที่ยิ่งใหญ่ <laughs> วันแรกตอน
<laughs> ตื่นเต้นมาก
เรายังพูดกันอยู่เลยว่าเราโชคดีมากๆที่ได้ร่วมงานกับ คุณแพตตี้นะครับ แล้วก็เราเหมือนเป็นงานชิ้นใหญ่มากๆที่เราแบบได้รับโอกาสแล้วเป็นงานคู่
โอ้วันก่อนวันจะถ่ายนี่แทบจะนอนไม่หลับ
ใช่ยังแชทคุยกันอยู่เลยว่าเฮ้ยเราต้องทำยังไงเพราะว่านี่ก็ไม่เคย
ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
ใช่แล้วนั่นแหละรู้สึกยินดีมากๆแล้วก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่ทุกวันอยู่แล้วมันเป็นอะไรที่สามารถใช้ได้ไลฟ์สไตล์ tie-in ได้ตลอดครับ
ก็ของภูก็ของภูอย่างที่บอกก็คือตื่นเต้นแบบสุดๆเพราะว่าเป็นแบบงานใหญ่ครั้งแรกแล้วก็ ยินดีมากๆที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Mami ครับเป็นตัวเซรั่มก็อุ๊ยทดลองมาแล้วก็สุดยอดครับ เรียกได้ว่าผิว เต่งตึง ชุ่มชื้นฉ่ำแน่นอน
กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะคุณแพตตี้
ก็หลังจากที่ได้เราประกาศลงในช่องทางโซเชียลก่อนเนาะก็มีแฟนๆของทั้งสองท่านนะคะก็มีการ support แล้วก็ engagement ดีมากแล้วก็มีแบบ interaction กับทางแบรนด์เยอะมากรู้สึกดีใจที่แบบเราเลือกถูกคู่แล้วเนาะเพราะว่าแฟนๆของทั้งสองท่านน่ารักมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นอกจากกิจกรรมในวันเปิดตัววันนี้แล้วจะมีกิจกรรมอะไรกับน้องๆอีกบ้างคะทั้งสอง
จะมีกิจกรรม line up ตลอดทั้งปีเลย
อ่า โอเค
ให้เราได้
ว้า
ให้แฟนๆได้สนุกตลอดทั้งปี
ครับ
กับ Mami และ POOL-PAVEL เลยค่ะ
อืม ฝากนิดนึงนะคะสามารถจับจองหาซื้อสินค้าได้ทางไหนยังไงบ้างเอ่ย
ก็สามารถสั่งซื้อสินค้านะคะได้ที่หน้าร้านของเรานะคะเรามี 3 สาขาที่ Center Point of Siam Square นะคะแล้วก็ที่พระราม 9 แล้วก็ Central Westgate นะคะแล้วก็ช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ Shopee Lazada Line Shopping แล้วก็เว็บไซต์ mamicos.com ค่ะ
อืมโอเค ขอบคุณค่ะเดี๋ยว insert ค่ะ
Insert.
insert กันก่อนเนาะ
ค่ะขออนุญาตภาพนิ่งกล้องนี้ค่ะหนึ่งสอง